ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนควายใหญ
คนควายใหญ่่ ค่ะ มื้อนี้นะคะเฮากลับมาเลาะอีกแล้วนะคะ ได้เวลาเลาะแล้วนะคะ มื้อนี้เฮามาใส่กันคะ
มื้อนี้กลับมาที่ อ่าจังหวัดหนองบัวลำภูครับมาเบิ่งคอกคอกควายไร่ภูเขาควายนะครับ ซึ่งคอกนี้เนี่ยถ้าเป็นเซียนยุคเก่าเนี่ยก็คือจะรู้จักนะครับต้นกำเนิดของควายดังๆหลายตัวอยู่เกิดจากคอกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ที่ทุกคนในประเทศต้องรู้จักก็คือเจ้าฉลามชลนะครับออกจากคอกนี้นะครับออกจากคอกพี่นวัดหรือเสียอักของเรานะครับเดี๋ยวต้องไปว่าไปเบิ้งแม่พันธุ์ที่คอกนะครับเบิ้งแม่ของฉลามชลเบิ้งลูกของแม่เก่งนะครับ ว่าสิใหญ่สิงามส่ำใดพอพันธุ์แต่ละตัวมีแต่ตัวที่เด็ดครับเดี๋ยวมื้อนี้พี่อักแล้วที่เปิดราคาให้พร้อมนะครับ อ่ะไปเบิ้งกันเลยครับ
ค่ะ ก่อนไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮานำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนควายใหญ่
ควายใหญ่
สรรหาเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปค่ะ
ใช่ อ๋อตัว ตัวยังกับหางควายตัวละล้านฟาดปากเลย พี่พี่สวัสดีครับอ่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ ในน้ำตัวกับได้ไง
ครับผม
หลายคนจะพูดอย่างนะพี่
ครับนวัดดาถ้ำครับหรือว่าเสี่ยคึกนะเจ้าของไร่ภูเขาควายนะครับ ก็ยินดีครับแบ่งปันประสบการณ์นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะท่านรองเก่งก็ก็ครูอิ๋วนะครับ ที่มาถึง
อืม
ณฟาร์มไร่ภูเขาควายนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุกรรมควายอุทัยและควายสายอีสานนะครับ เดี๋ยวให้ท่านรองนะครับ แนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเอาสิพี่สาวแขกซะครับภาคอีสานเนี่ยวะ
อ่า ได้ครับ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 
<laughs> นะครับมื้อนี้นะครับกะได้ยินข่าวว่าควายพี่เนี่ยมิแต่โตคักๆนะครับได้ยินซื้อว่าตัวละละแต่ไรภูเขาควายเนี่ยผมก็สงสัยมันอยู่แต่ไรภูเขาควายนึกว่าอยู่แถว
นะ ครับ
ทั้งอุบลทั้งพุ่นเพราะว่าเห็นฉลามชลออกจากไร่ภูเขาควาย
ครับครับครับ
อยู่อุบลอยู่ทั้งนั้นพุ่นเนาะมาเลย พอดีพี่เพื่อนก็ ทักเป็นมุกกันเฟซครับมาเบิ่งให้แน่นะครับ บอกว่าเป็นแม่ฉลามชลโอ้ยผมสนใจเลยครับต้องมาเบิ่งนะครับเมื่อนี้ก็มาเห็นแล้วตัวนี้คือ
ครับครับผม นี่แหละครับคือแม่ฉลามชลครับอ่าเป็นลูกของดาวซีพี่ครับผม
อ๋อ อายุรามแล้วพี่ตัวนี้
อายุตอนนี้ลูกหาโตในท้องนะครับหาโต นากาประมาณแปดเก้าปีครับแปดปีเก้าปีครับตัวนี้ครับ
อ๋อตะวันน่ะเป็นควายเขาอยู่เนาะเขาเขาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาถอดจักเทือเนี่ย
ครับครับ ครับบ่เขาจักเทื่อครับ
เออ
นะก็ให้ลูก เจ้าฉลามชลนะครับณปัจจุบันนี้ก็ราคานะครับถ้าเว้าก็คือสิราคาบ้านเฮาก็คือสิสูงหรือตกใจในราคาของควายนะครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นที่ผมปล่อยออกไปแล้วให้เสี่ยเติมบ้านบึงนะครับตอนนี้ก็มีคนมาให้ เสี่ยเติมนะขออนุญาตเสี่ยเติมนะครับถ้าดูรายการนะคนควายใหญ่นะครับ
เออ
พอฉลามชลตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่ห้าล้านบาทครับมี
มีคนมาให้แล้ว
มีคนมาให้ครับแต่ว่าเสี่ยเติมเพิ่นเพิ่นบ่ปล่อยราคาแท้ๆอันนี้
เอออันนี้คือราคาแท้ๆนะครับ อืม
ฟังจากปากเสี่ยเติมนะครับแล้วก็ผมเองนะครับที่สัมผัสกับท่านมาบ่ได้ว่ามามามาเมขึ้นเว้าขึ้นในเรื่องของควายนะครับตัวนี้นะอันนี้คือพันธุกรรมจริงนะครับเพราะว่าแม่เขานี่คือเป็นลูกของดาวซีพีครับ
เอาจริงสิพี่
นะ ครับ
คำว่าดาวซีพีเนี่ย เป็นควายที่พี่คงจะตามมาหลายล่ะเอกลักษณ์ของลูกดาวซีพีคืออย่าง
ครับ คือโครงสร้างใหญ่ครับ
โครงสร้างไง
อ่าโครงสร้างใหญ่
เออ
นะให้ลูกเด่นนะครับในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของโครงสร้างขานะพวกนี้ครับนะพวกขาลำโตนะ
เออ อ้างดีๆเนาะ
นะ อ้างดีครับ นะเราก็เป็นควายที่มีเสน่ห์ถ้าถ้าสังเกตลูกดาวซีพีนี่ว่าตัวใดครับที่ได้ผ่านสายเลือดดาวซีพีออกมานี่ในรูปลักษณะของผิวพรรณหรือโครงสร้างเขาครับจะเด่นนะดูง่าย
ที่ผมสังเกตเห็นคือนี่แหละขนขนสีสีเหลืองสีทองไงเนี่ยลูกดาวซีพีนะพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับผม
เออเพราะเห็นหลายตัวแล้วลูกดาวซีพีนะครับสังเกตบางคนขนมันสีงามถ้าเป็นอีสานกับคนจะเป็นคนที่นะครับขนว่าห้างแล้วกับคน
ครับ ครับ
ขนงามอ่ะ
ครับ ครับครับ นะครับอันนี้ก็ท่องท่องบิ๊กเบิร์ดอยู่ครับผมตอนนี้
ความวิเวิร์ดเพราะ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับท่อง
ความสูงหลายเลยตัวนี้พี่
อ่าตอนน้องที่เขาวัดนะครับคนเลี้ยงอะเนาะวัดตอนนั้นร้อยห้าสิบสอง
อืม
ห้าสิบสามตอน
ได้วัดเดี๋ยววัดเดี๋ยววะขออนุญาตวัดเนาะ
ครับได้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 ครับ
ไอ้เพนเพนกันเลย
อ่าให้เห็นเห็นครับให้เห็นนะครับ
อันนี้ก็ลงทุนซื้อตลับเมตรใหม่มาเลยครับเพราะว่าตลับเมตรเก่าเสียจักผู้ใดเอาไปบุ
ตอนนี้ ครับครับ ครับ
อ่ะ
ถึงบ่
ร้อยห้าสิบอยู่ครับ
เออร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกกันละ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะเพราะว่าเขาให้อ่าครับร้อยห้าสิบบวก
เออ ร้อยห้าสิบบวก นะครับ
ครับ อืม
อาจจะเป็นอยู่น้ำพื้นแน่ท่ายืนแน่นะครับแต่ก็บวกลบ
ครับครับ ถ้ายืนแน่เพราะว่าพื้นข้างหลังครับบวกลบครับเพราะว่าพื้นมัน slope ลงข้างหลังนะครับ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นแม่ควายถือว่าใหญ่แหละร้อยห้าสิบขึ้นก็ถือเป็นเป็นควายที่สุดยอดแล้วละกันลูกเพื่อนแต่ละตัวนะฉลามชลก็สูงว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วบ่
นะ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับตอนนี้ฉลามชลสูงสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะอายุเขาแค่
อ่า
สี่ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนครับผมตัวนี้
อาจารย์อยู่เบื้องนี้ครับนี่
ครับครับ
บางคนถามว่าขวัญนูนหลังเป็นยังไงนี่เดี๋ยวเบื้องให้เบื้องขวัญนูนหลัง
ครับไปเบื้องขวัญขวัญนนหลัง
เออ นี่เลยเอิ้นขวัญนูนหลังครับนี่
ครับอาจารย์
นี่นี่เบิ่งเบิ่งหลายคนถามว่าคนนุนหลังคือยังนี่แหละครับคนนุนหลังครับนี่เห็นไหมเลย
ครับ
มีควันอยู่ข้างหลัง
ครับครับสองข้างครับ
สอง
ก็ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งแต่ว่ามีสองขวัญอยู่อยู่ข้างเดียวนะครับ
ครับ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  ครับอืม
ถ้าสองข้างเดียวสุดยอดอันนี้ข้างเดียวเลยก็หายากครับขวัญนุนหลังนี่
ครับครับแต่เบื้องแม่นั่น
เออเดี๋ยวเบิ่งแม่นั่นเดี๋ยวเบิ่งแม่นั่นนะครับแม่นี่ก็
สอง ครับสองข้าง ครับ
เบิ่งนมป่ะนี่ครับอาจารย์อยู่เบิ่ง
ครับ
โอ้นมกำลังงามนมสีสีงามดี นะครับบางคน ก็เคยมีสูตรเนี่ยบางคนก็ว่านมนมควายเนี่ยต้องให้มันใสๆงามๆนมนมควายที่ดีเขาว่า
ครับครับครับ
นี่ไม่นี่ก็นมใสแจ๋วเลยครับนี่
ครับ
ฐานนมเป็นไงครับเชื่องพร้อมควาย
ครับ
เชื่องมือเชื่องเบิ้งครับเห็นกันที่แรกลูกขาได้เลย
ครับ ตอนนี้ก็ท่องบิ๊กเบิร์ดอาจจะได้เดือนหนึงแล้วครับอาจจะผ่านแล้วครับเขาเขาผ่านรอบครับเขารอบที่สอง
ขารอบแล้วเนาะ ไม่ยากหรอกแถวนี้มีหมอมาตรวจหลายเยอะครับสาวเบิ้งขั้นความมั่นใจกันพี่เนาะ
ครับครับครับ
เปิดว่าตัวเดียวจะเข้ามาเปิดอยู่ดิ
อ่าเปิดครับเปิดครับเปิดเปิดเปิดราคาครับ
โอ้แต่ว่าแม่แม่ฉลามชวนเนี่ยผมก็อยากคิดราคาเลยนะ
ครับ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 
เออพี่พี่คือพี่
ดูเอาครับครับด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้าครับดูด้านหน้าครับ
ควายยังซี่นี่อีกสิบปีก็ไม่เท่านะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่านึงเขาคนอยู่ควายเขาอยู่
นะ ครับ ครับครับ
เขาบ่ใหญ่บ่น้อยนะครับแล้วก็หนาคมดีขนาด
ครับเพราะลูกลูกคนไหมาแต่ละโตกับโตแม่กับหน้าสวยครับตอนนี้ไปอยู่โน่นสังครับนะครับ
อืม โอ้แม่หนาสวยพี่
ครับครับลูก
อยู่ต้นสางกันปะ
ครับอยู่โน่นสังอยู่บ้านกุดคำเมยครับ นะก็ในเครือข่ายของอ่า ไอ้เจ้าซันซื้อไป
อ๋อที่ใครเอาเสียไข
นะครับ ครับครับครับในเครือข่ายของเสียไขนะซื้อไปนะครับตัวนั้นลูกตัวแม่เขา
อันนี้ครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงควายไหมครับซื้อควายต้องหนาบางครับว่านี่หนาบางคือยังนี่ต้องเห็นเส้นเลือดนะครับเด้อ
ครับ
ซื้อควายงามเลยต้องหนาบางนะครับเห็นเส้นเลือดนี่นี่ชัดเจนเลยดิควายควายหนาบาง
ครับ
หนางามแล้วก็ สันแต่ว่าถ้าเป็นงัวผมว่าบาดชิ้นหมดละก็หนาโหนกดีขนาดตัวนี้เอ้า
ครับครับครับ
ราคากะ
ครับค่อยอ่าโทรนะครับหลังไม่ก็ได้ครับผม
ค่อย กะ
สนใจครับก็เปิดอยู่ครับ
บ่ บ่ต้องมาด่ามานะครับควายจังซี่ก็ต้องเจ็ดหลักอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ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 กาคิดเบิ่งอ่าตั้งแต่ลูกเพิ่นน่ะเนาะเฮาบ่ได้ว่าอ่ามาเมขึ้นมาหยังขึ้นเพราะว่าอยากให้เกษตรกรได้หันเข้ามาสนใจในเรื่องการอนุรักษ์ควาย
บางคนแต่ก็ที่ด่ามา เออ ครับ ครับ
นะก็ผมผมเปรียบเทียบไปง่ายมีควายตัวหนึงนี่ซ้ำมีรถเบนซ์อยู่ไว้ในบ้าน
อืม
นะแต่ว่ามันดีแต่แต่รถเบนซ์นี่บ่คือควายก็คือรถเบนซ์มันขี่ลุยน้ำลุยโคลนบ่ได้
เอาอย่างที่จากประสบการณ์
นะครับ
ควายราคาสูงสุดที่พี่เคยขายได้จากบาทบอกพี่น้องเกษตรกรเนี่ย่
อาสูงสุดนะครับที่ที่ผมขายกับตามหลักที่ขายมา การลักล้านครับ
ล้านได้อยู่
ล้านได้ครับ
ควายราคาหมื่นเคยขายบ่
เคยขายครับราคาหมื่นครับผม
เออ บัดนี้คนที่ถามว่าเอาหลักล้านกับหลักหมื่นมันตายตรงไหนเอาพี่อธิบายชาวบ้านเขาฟังเนี่ย
หลักล้านหลักหมื่นก็คือหนึ่งหลักหมื่นนี่ก็คือต้องขายหลายตัว
อืม อ่า
นะสมมติว่าจะได้เงินสามแสนขันควายหลักหมื่นนี่คันเป็นควายนางนี่ก็อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นนะบาทต่อตัวแต่ว่าคันได้เงินล้านนี่ต้องขายเป็นสิบตัว
อ่า ขายไปสิบตัวแต่ถ้าควายดีๆได้ป่ะเนี่ย
ครับ ขายตัวเดียวครับผมนะขายตัวเดียว
แล้ววันนี้มันตายเดี๋ยวควายราคาหมื่นควายราคาล้านเอาตามความคิดของพี่
คือควายหลักหมื่นก็คือควายเกรดเนื้อคือเขาเขาฆ่าชีวิตเขา
อืม
ฆ่าเพื่อขายเนื้อแต่ว่าควายรุ่นนี้เป็นควายที่หายากครับอยู่ในมือของคนที่ค่อนข้างใจรักอีหลีแล้วก็ต้องดูแลเขาได้แล้วก็เป็นมูลค่าทางใจ
อืม อืม
นะเปรียบเทียบเป็นทรัพย์สินนะครับเป็นธนาคารเคลื่อนที่นะครับเพราะควายตัวหนึ่งเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยถามว่าเมื่อก่อนนี่เขาบอกว่าควายเจ็ดโต นะขายซื้อรถคูโบต้าได้คันหนึ่งแต่ว่าซุมื้อนี่ควายตัวหนึ่งขายนะซื้อรถบดคูโบต้านี่ได้เป็นร้อยคัน
อืม อืม
นะอันนี้เรื่องจริงครับ
ครัวใต้ขึ้นรถไถเดินตามนะครับมันเป็นรถไถส่งด้วยรถไถส่งมันก็เป็นล้านอยู่ <laughs> เออ
รถไถเดินตามครับ ครับ รถไถสมก็เป็นล้านครับเจ็ดแปดแสนแต่ว่าซุมื้อนี่ขายควายตัวเดียวซื้อรถไถสมได้สองสามคันครับครับตรงนี้นะครับก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรบางคนบอกว่าโอ้ยคนเลี้ยงควายคนเลี้ยงควายบ่คือเก่าเลยครับเนอกฝากไว้
แมน อืม อืม
นะหลายคนเข้าใจว่าคนเลี้ยงควายนี่นะครับเป็นเป็นเกษตรกรที่บ่มีอนาคตเนี่ยผมบ่แม่นเด้อครับให้คิดใหม่เพราะว่าทุกมื้อนี่ให้สังเกตโลกโซเชียลบ่ว่าข้าราชการครูตำรวจเพิ่นก็เป็นแบบอย่างให้เฮาอยู่แล้วในการทำงาน
อืม
แต่ซุมื้อเป็นหยังครูราชการนายอำเภอท่านรองหลายๆคนลงมาเล่นตรงนี้ครับเพราะท่านมองเห็นอนาคตว่าต่อไปควายไทยมันจะหายาก
หนึ่งหายากสองควายเนี่ย
นะครับครับ
มันต้องเลี้ยงให้ชาวบ้านเขาเบิ่ง
ครับ
เลี้ยงจังไดเขาสิมีเงินมีทอง
ครับ
คือเลี้ยงแต่ก่อนก็สิเลี้ยงปล่อยปลาปล่อยทง
ครับครับครับ
แล้วก็ ความสูญเสียมันจะเกิดจากอย่างไรบางที่เขาฉีดยาฉีดยาเขาไปปล่อยบ่ลูก
ครับ
ควายก็ไปกินนะครับลูกอาจจะตายหรือหรือรุดจังสิมันก็จะเป็นการสูญเสียอะไรที่นี่
ครับ
ที่พี่ๆเขาว่าเลี้ยงให้เบิ่งนี่คือการเลี้ยงแบบกึ่งประณีตนะครับปล่อยเนี่ยมียาให้กินบ้างลำบากขึ้นแต่เก่าแล้วพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับผมบ่ต้องลำบากครับ
แต่ก่อนนี่โอ้ยไปเลี้ยงควายนี่เบิดมือเบิดคำซื้อเลี้ยงเขาบ้านเขาคนเบื่อมึงนี่ละแต่ซื้อมือนี่ควาย
ครับ ครับ
แต่มื้อเช้าเอาหญ้าให้มันกินแล้วก็ไปเซ้ยได้ตามสบาย
ครับครับ ก็ถือว่าเลี้ยงควายแบบปานี้นะครับผมพอมีเวลานำมาเช้าเอาหญ้าให้กลางวันไปทำงานได้
นะ อืม
นะครับแล้วก็มีคนดูแลให้น้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็ช่วงเย็นก็มาให้อาหารอีกครับผมแล้วช่วงกลางคืนก็ให้อาหารอีกได้
อืม เอ๊ะตัวนี้เบิ่งลูกเพิ่นอยู่ใส่ลูกเพิ่นอยู่ใส่พี่
อ่าลูกคนอยู่คอกคูเดี๋ยวจะไล่บ้านไปอันได้
<laughs> แต่ว่าลูกเพิ่นขายไปแล้วว่าตัวนี้
ครับลูกขายไปแล้วครับ
ลูกกับพ่อเผือกนะพี่นะ
ครับขายเลขหกลักครับหกลัก
โอ้เอาบอกรถขายไปสองแสนกว่าตัวเด่น
หกลัก ครับครับสองแสนสามครับสองแสนสาม
ตัวผู้น้อยนะครับดิ
ครับครับผู้น้อย
แต่ถ้าร้อยเป็นนุ่มเนี่ยราคาดีขึ้นอีกหลายเท่านะครับ
ครับคืออีกหลายเท่าครับเพราะว่า
แต่ว่านี่แบ่งกันพี่น้องกันเนาะ
ครับเป็นควายอ่าพ่อพันธุ์เขาเป็นควายอีสานครับคืออยากให้
อืม
อ่าควายอีสานได้มีชื่อเสียงนะเป็นควายเผือกครับที่ที่ผสมกับแม่ของฉลามชลตัวนี้ได้ออกมาก็ถือว่าผ่านนะครับผมเพราะว่าคนที่มาเห็นเพิ่นชอบครับนะเราเพิ่นก็ได้ขอว่างมัดจำติดมัดจำไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ว่าควายน้อยขายราคาสองแสนกว่ามาเท่าไหร่อ่าแม่ไปใช้คุยกันไปแต่พี่เอาเข้าไปก็ได้เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งท้ายเบิ้งลูกซ้ายมันเนี่ย
นะครับ ครับครับ ครับครับครับ อ่ะโอเคครับไปเบิ้งลูกไส้เลยครับ
ไปเดี๋ยวให้เบิ้งลูกซ้ายพี่ก็ได้ แต่ความจริงกับไทยไม่พอกันหรือมั้ง
ครับทางนี้ขอบก็ได้อยู่ครับ
อืม โอ้โหดีแม่นี่ผมมากคักดีแม่
ครับ
ตัวนี้จะยาว ยาวกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ น้อยกว่าตัว
โอ้แขนตั้นนี่แค่บอกน้อยดีไหม
ครับ สูงยัง
อายุหลายไปเลยพี่ตัวนี้บอกน้อยนี่
เขาสี่เดือนเนี่ยครับ
เขาสี่เดือนเนื้อหนังไหม
ครับ ครับเขาสี่เดือน
ตรงลายเลยบอกล่ะ
ครับ
เบิ่งควายสี่เดือนนะครับควายที่พัฒนาแล้ว
ครับ
เออ
ก็เป็นควายอีสานครับพอพันธุ์เขาเป็นควายอีสานครับ
เปลือกอีสานแท้เนาะตัวนี้
เผือกอีสานไทยครับ ครับ
โอ้ผมว่าร้อยสิบครับประมาณนั้นเด้อบวกลบนิดหน่อย
ครับ ครับน่าจะเต็มที่เดือนนี่แหละครับ
อืม
พ่อตัวใดนะคะ
พ่อเป็นเป็นควายเผือกครับขายไปแล้วครับขายไปทั้งอุดรครับ
พ่อเป็นควายเผือกสายอีสาน แต่ก่อนมาอยู่คอกพี่ป่ะ
ครับครับพอพันธุ์อยู่นี่แหละครับขายไปแล้ว
อ๋อฝากขายไปใส่
ขายไปอำเภอกุมภาวะครับ กุมภาวะ
โอ้ย
เดี๋ยวมันมีรูปอยู่มีรูปอยู่รูป
ตัวนั้น แม่นบ่ควายเผือกมัน
เงาอีกช่วง ครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่าอยู่ตัวนั้นร้อยห้าสิบห้า
ครับร้อยร้อยร้อยห้าสิบห้าครับ
โอ้
ควายเผือกสวยครับ พอพันธุ์เขา
ใช่เบิ่งยัง
ครับ
แต่ว่าดีเจ้าของแล้วครับตัวนี้
ครับนี่แหละครับขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ครับ
ปล่อยไปกันราคาเพราะสมน้ำสมเนื้ออายุสองแสนกว่าเนี่ย
ครับ
ตอนอายุน้อยนะครับอายุใหญ่กันอีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับครับ อันนี้ไปเพชรบูรณ์ครับ
ไปเพชรบูรณ์ข้อไผ่บอกแล้วพี่ข้อไผ่
ครับ อ่าเป็นเซียนมือใหม่ครับเพิ่นกำลังเริ่มครับเป็นเฒ่าแก่
อ๋อ
เป็นเจ้าของโรงงานครับ
อืม
เจ้าของโรงงาน เพิ่นเห็นอ่าโจพี่เขาเป็นเห็นฉลามชนเพิ่นก็เลยอยากได้แม่นี่ ครับ
อ๋อนี่คือน้องฉลามชนนะครับเด้อ
ครับน้องฉลามชนครับ
เพราะว่าเห็นพี่พี่คึกบอกว่าฉลามชนแต่น้อยมันกับบริเงี้ยหลาย
ครับครับ
เป็นบ่
บ่ได้ใหญ่หลายครับ
ครับ
ครับมันก็เป็นการพัฒนาสองปีสองปีขึ้นไป
อืม
เชือกมาเดี๋ยวไปผูกตัวนี้
ครับครับครับ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวนึงก่อนดิตัวที่เด็ด
ครับ ครับตัวที่เด็ดตัวนี้ก็ถือว่าที่เด็ดแหละครับแต่ว่าก็มีที่เด็ดขึ้นเรื่อยๆครับนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ระดับประเทศครับนะ
เกตพอๆกันเนาะเออ ไม่ระดับประเทศตัวนี้กันผลงานเป็นประจักษ์แล้ว
ครับครับครับ
ระดับประเทศเลย
ครับ
ไม่เอาออกจากข้อไหมหรือว่าถ่าย
ก็ออกจากข้อก็ได้เพราะไปยืนมองเก้าค่อยไทยครับ
ยินเบอร์เก้าได้พี่อ่ะไป คุณครับเบิ้งเบิ้งทีมงานแขนก่อนเบิ้งทีมงานคุณทีมงานกำลังรุ่นอยู่คุณครับ อันนี้คือเบื้องหลังควายงามครับผม
อ่ะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นลูกของซูโม่ครับ
เห็นลูกซูโม่กับแม่คือ
แม่เก่งครับของเซียนหนิงครับเป็นแม่เป็นลูกแรกครับครับแม่ในตำนานครับ
โอ้แม่ในตำนาน แม่เก่งนี่ลูกเพื่อนออกแต่ละตัวนี่ก็ธรรมดาเนาะอันนี้ลูกตัวแรกครับพี่นี่
ครับ ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกลูกตัวที่สองอีก
ตัวที่สองเป็นของนามละพี่พัดครับเป็น
อ๋อแม่ดวงดาวเนาะ
น้องดวงดาวเป็นลูกของบิ๊กอุทัย
ต้องดำลูกของบิ๊กอยู่ไทยโอ้ตัวนั้น
ครับ
อายุปีกว่าที่เพิ่นฟาดตัวร้อยห้าสิบไปได้ตัวนั้น
ครับพอเห็นแต่มือเกิดครับเอ่อควายควายตัวนั้นก็เลยตัวนี้ก็เห็นแต่มือเกิดครับ
อืม ตัวนี้ลูกซูโม่ครับตัวนี้
ครับลูกซูโม่อันนี้
ความสูงออกมาร้อยห้าสิบกว่าเนาะตัวพี่
ครับร้อยห้าสิบกว่าล่องวัดเบิ่งครับตอน รูปร่องวัดว่าได้ร้อยห้าสิบกว่าได้ห้าสิบบวกแค่ห้าสิบเท่าไหร่ครับล่องเบิ่ง
อ่ะพี่เบิ้งพี่เบิ้งเบิ้งไปห้าสิบ
อืม
ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
แต่เราจะพื้นครับพื้นมันอาจจะบ่เพียง
ครับเพื่อนมันมันคุกครับ
ก็บวกลบ
ครับครับครับ
เซนสองเซนครับ
ครับครับ นะตัวนี้ก็อายุสี่ปีหกเดือน
โอ้จะเต็มควายเดี๋ยวที่ว่าปะโถมาตัวนี้
ครับครับสี่ปีหกเดือน นะครับ
แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นอายของพี่ตุดอนครับคือคือตาปู
ครับ ครับ
แต้มอย่างงามขนาดแต้มชัดเจนครับอัตลักษณ์อ่อง
ครับ
ชัดสายอุดรแต่ว่าแม่กิ้งเนี่ยให้ลูกให้ลูกไปทั้งแม่เนาะดีไปทั้งแม่หลายเพราะว่าได้ได้เพชรอุดรมา
ครับ ครับครับครับ
มาถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ยที่เหลือเป็นของแม่เก่งเบิดเลย
ครับ คือเป็นแม่เก่งแม่เก่ง
โย่ขนาดสูงครับตัวนี้สูงยาว
สูงยาว
ครับครับสูงยาวก็คิดว่าเต็มควายน่าจะเกินร้อยห้าสิบห้าบวก
อืม โอ้น่าจะเกินห้าสิบห้าบวก
ครับน่าจะเกินครับ
ไปไปหกสิบพุ่นละเพราะว่าอีกตั้งสี่สามสามสี่ปี
ครับแปดแปดหกสิบ สามปีครับครับสามปี
อ้าวหนูก็
อืม
อืมครับนั่นก็ลูกเขาครับนะลูกลูกเพิ่น
อ่าลูกกับเอกมงคล
นี่ได้ตัวเมีย
อ่าอ่าลูกเอก
บ่เนี่ย
ลูกเอก
มงคลอ่าเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งขวัญครับเอ่อล่องเก่งท่านล่องเบิ้งขวัญขวัญทั้งหน้าทั้งหลังขวัญหางขวัญ
อ่า เบิ้งเด้อเบิ้ง
ครับ
ขนาดสิบสองควันดีอะโอ้ควันดีครับควันสองทาง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับอืมขวัญเป็นไดขวัญตัวนี้
หมาเป็นรูปหัวใจ
แต่ว่าขวัญตัวนี้ขวัญท้ายดีตัวขวัญหาง
หมาเป็นรูปหัวใจ
ควันท่ายดีครับจับ
ครับ ขวัญหางเบิ้งเอารวดนั่นหา
ยิ้มเป็นรูปหัวใจดี
โอ้นี่
ยากกัน
ก็เป็นรูปหัวใจ
มีรูปหัวใจพร้อม
ยกหางเบิ้งตัวท่าน
สีชมพูค่ะ
ท่านลองเบิ้งเบิ้งเจ้าต้องการซ้ายขวาบ่นั่นล่ะ
โอ้อ่ามีสองอันนี้ครับควันนุนหลังครับ
ครับนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
หยิบเพื่อนไปโพสดีขนาดรูปหัวใจนะสีแดง
จะเป็นรูปหัวใจสีชมพูด้วย
ครับลูกหัวใจ
<laughs> โอ้โอ้งามเลยดีครับ
ครับครับก็จะเงี้ยว
แล้วก็สีเป็นควายสีเล้าเนาะควายอีสานแท้ๆอีสานร้อยมั้งตัวดิ
ครับนี่เรา ครับ ครับครับครับน่าจะอีสาน
โอ้บ่ร้อยบ่ร้อยครับซูโม่เพิ่นเป็นลูกครึ่ง
สู้สู้ลูกลูกเพิ่มอุทัยนะครับ
ไทย อีสานเจ็ดสิบห้าตัวนี้
อ่าอ่าอีสานเจ็ดสิบห้า ครับแต่ว่าตัวตัวนั่นน่ะเป็นลูกเอกมงคลนั่นน่ะอีสานแปดสิบแล้วนั่นน่ะ
เออ อายุหลายไปเลยพี่เนี่ย
ตัวนี้ห้าเดือนครับ
โอ้หาจะสูงดีเลยเออ
ตัวนั้นสี่เดือนตัวนี้ห้าเดือนตัวนี้ครับห้าเดือน
บ่ร้อยยี่แล้วป่ะดิ
ใกล้ใกล้เคียงครับ
มีแตะแลนเหรียญเป็นว่าไฟเป็น
โอ้เกือบร้อยยี่แล้วครับเออถือว่ามาดีมาดี
ครับครับ ครับแต่คงได้เห็นได้เดินเดินในสนามตายัง
อืม อ่าได้ได้เจอกันแค่รุ่นเดียวกันนะหาหกเดือนดีชุ่ม
ครับได้เจอแท้ ครับ เจอแท้ ครับ
ไปหน่อยกำลังดีโอ้แต่ว่าสูงยาวดีครับไฟตัวนี้
ครับ เง่าครับเง่า
ตัวนี้ก็เปิดว่าพี่ตัวนี้
ครับเปิดครับเปิดครับ
เปิดกะกะคือเจ็ดหลักกันแหละครับนะครับ
ครับเจ็ดหลักครับเจ็ดหลัก
อ่ามาคุยใครอยากสนใจนะครับ
ครับ
โอ้แต่ว่าน้มดีตัวนี้น้มงามครับโอ้เป็นเป็นไฟที่น้มงามเลยอีกแม่นึงก็ตัวนี้
ครับครับ ครับครับ
น้มเพียงดีขนาดใสเจ้าเลย
ครับ
โอ้น้มดีน้มดี
ครับสำหรับสายอนุรักษ์คนรักควายอีหลีครับตรงนี้เนาะครับสำหรับท่านที่ชอบ
เนาะ ครับ
นะของสายพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมครับเราก็ไล่ได้หมดเรื่องคุณปู่คุณตาคุณยาคุณยายมาได้หมดครับ
<laughs> แมน
หลายสั้นครับตัวนี้ครับ นะเป็นเป็นเป็นควายมีขอมีเรา แต่ว่าน้องเขานี่ทุกตัวที่ออกมาในหลักล้านหมดครับตอนนี้ ทั้งน้อง
แต่แม่เขาแม่เก่งขายไปกับสองล้าน
สองล้านครับแม่ขายไปสองล้าน
แม่ขายไปสองล้านแล้วอันนี้ลูกพัฒนาอีกสั้นหนึ่งกะ
เออ ครับ
กะตรงนี้หลักล้านแหละครับแต่สี่ล้านเนี่ยก็มาคุยกับเรานะครับ
ครับ ครับแล้วก็ตัวน้องเขาของไอ้ ของน้ำรถที่พัดเนาะทันทีว่าเอา
โอ้เราไปไกลแล้วแม่ดวงดาวมันเออ
ทันทีเอาว่าถ้าเจ้ามาขายก็คอยติดตามผู้ติดตามกันที่รู้เนาะครับเนาะเออให้ไปเบิ่งเอาราคาค่าเจ้าตั้งไว้เท่าไหร่
<laughs> ครับ
ครับอันนี้ก็ลูกเอกมงคลนี่ครับเอกมงคลตัวนี้ครับ
อ่า ใครสนใจคู่นี้เปิด
ครับเปิดแม่ลูกเลยครับเปิดคู่เลยครับ
นะครับเปิด คู่นั้นก็เปิดแต่ว่าถ้าคู่ไหนขายได้ก็จะเก็บตัวนั้นไว้
ครับเปิดตัวใดตัวหนึ่งครับอืมเปิดแม่ใดแม่หนึ่ง
เนาะ เพราะว่าถ้าขายเปิดกระมุ้ยตัวเรียกกันแล้วพี่เพราะว่าเพราะว่าซียังเรียกต่ออยู่ก็ได้ขายเลิกกิจการเนาะ
ครับต้องเอาไว้ตัวหนึ่ง เลี้ยงต่อเลี้ยงต่อครับ
ต้องเรียนต่อหรือว่าซอยกับพัฒนา
แล้วว่ากันกันชุดนี้คันเปิดผู้ใดซื้อไปนี่ไว้แต่ว่าคุ้มอะครับ
เออ
ถ้าซื้อรถเบนซ์ก็ขาดทุนซื้อตัวนี้บ่มีขาด ครับบอกได้เลย
ว่าย ได้ลูกเอียว่ายี่สิบตัวกันสบายสบายแล้วใช่ไหมได้แย่ฟรีหมดละ
ครับ เรา เราซ้ายหายากพร้อมเรานี่หายากครับบ่บ่มีแล้วครับเพราะว่าเส้นหนิงก็ได้ขายแม่เขาไปแล้ว นะตาเส้นหนิงเพิ่นก็อยากได้กลับอยู่
ขายไปกับไอ้พี่แมนมณีวันเนาะ
ครับ ครับแม่นมณีวันครับ
เออ ตอน ตอนนี้ทุกวงการทุกสาขาอาชีพกับมาเลี้ยงควายหมดละตอนนี้
ครับครับอันนี้ใบหน้าเขานะครับ สูงใหญ่
แล้วก็ตอนนี้ทั้งโครงการต่างๆโครงการจิตอาสานะครับกะ มาพัฒนาควายนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเขานะครับ
ครับ ก็ถือว่าคนอีสานนะครับหรือว่าทุกท่านนะสนใจในเรื่องควายงามครับวันนี้ก็ถือว่า ข้ารายการนะจะเป็นทั้งครูอิ๋วท่านรองนะท่านรองเก่งนะครับที่ทุกท่านได้ติดตามท่านนะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเพราะท่านมีอาชีพที่มั่นคงแล้วท่านยังมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรเรื่องปศุสัตว์นะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างห้าถึงสิบปีค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับนะธุรกิจนี่มันมันมาไม่มาธุรกิจที่ว่าเข้ามาช่วยเรื่องค่าขนกำไรนะครับเพราะเป็นธุรกิจเรื่องของความชอบบุคคลแล้วแต่ว่าความสุขนะครับตัวนี้แต่ว่ามันมูลค่า
ความสุขพี่ความสุขเออ
อ่ามันมันหาบ่ได้ครับความสุขทั้งใจนะครับหลายคนบอกว่าโอ้ยสิไม่เฮ็ดเป็นธุรกิจในในบางคนมองกับเรื่องเรื่องของแต่ละมุมมองครับแต่ตัวนี้คนที่เฮ็ดธุรกิจตัวนี้เกี่ยวกับควายงามนะเขามีความสุขทั้งใจอยากให้ทุกท่านมองมองเป็นการอนุรักษ์มากกว่า
อ่า
นะครับตรงนี้ครับ
อ่าอย่างที่พี่เอาไงเงินล้านหนึ่งพี่คือชิมีแหละ
ครับ ครับ
ไปฝากธนาคารดอกเบี้ยร้อยเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้ดอกเบี้ยร้อยนิดเดียวเองครับผม
ล้านหนึ่งปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยจากบาท
อ่าครับเป็นบ่ถึงบาทนะครับเอาง่ายๆครับ
<laughs> ดอกเบี้ยได้ข้อมือมาปีหนึ่ง
บ่ครับบ่ครับ
นะครับถ้าซื้อควายแม่นี่ล้านหนึ่งอ่ะเอาตีตีตามไปถ้าซื้อเอาสมมุติว่าล้านหนึ่ง
ครับ ครับ
แม่นี่จะออกลูกให้ทุกปีอ่ะ
ครับทุกปีเอาเอาง่ายๆซื้อมาล้านหนึ่งลูกเขาต้องมีห้าแสนนะครับ
อ่า แมน
นะลูกต้องมีห้าแสนเราเราผมเปรียบเทียบต่อไปลูกโอกาสสามารถเติมได้เป็นเป็นหลักล้านครับนะเจ็ดแสนนะครับหรือหลักล้านนะแต่เปรียบกับการซื้อรถเนี่ยรถเขาต้องซ่อมต้องเนี่ยแต่ควายนี่ออกออกลูกทุกปีตกลงมาเป็นเงินครับ
ได้กิน ได้กินน่องพร้อม
ได้กินน่องพร้อม
ขี่ได้ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ยางใส่พืชพร้อมเนาะ
ครับ ครับครับครับ นะก็ถือว่าเป็นเงินเก็บอีกทางหนึ่งครับนะ
อืม
นะตรงนี้เป็นเป็นธนาคารเคลื่อนที่คือหลายๆคน
คัก คักตอนเงินฝากคือวีคูณอีกผมว่าพี่
ครับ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 กอครับ
จากเอาถ้าเลี้ยงสมมติว่าตัวนี้ซื้อมาเอาเอาบนเป็นล้านหนึ่งนะครับสมมติว่าล้านหนึ่ง
ครับ
ลูกออกมาเป็นตัวแม่อาจจะตัวนั้นลูกตัวแม่
ครับ
ปีหน้า เป็นสามตัวแล้วจ้ะบ่เนี่ย
คือคือคือตอนนี้เขามาให้เราเจ็ดแสน
เออ ลูกก็ละเจ็ดแสนเออเอาลูกเจ็ดแสน
ครับครับครับ ครับ
มึงดูปีเดียวเจ็ดแสน
ครับ
สมมติว่ามาขายลูกอีกปีหน้าตัวนั้นผสมปีนี้ผสมได้อีก
ครับ ครับ
สองปีมีเป็นเป็นห้าตัวเนี่ย
ครับ ครับเป็นหาโตทวีคูณกันครับ
เออสองปีห้าตัวบ่นี่
ครับครับ
สองปีห้าตัวคิดเป็นเงินมาจากล้านหรอบ่เนี่ยจากล้านหุ้นจากล้านหนึ่ง
ครับ ครับหลายคนมันก็จะหาเงินสิมาใส่เอ่อมาซื้อตอนนี้ต้องขายหน้ามาซื้อควายครับ นะอีหลีครับทุกมือนี่ขายที่ยากก็ขายควายนะที่เขามีเขาขายกันโอ้โหติดตัวที่ได้ขายทุกมือกันมีควายงามในบ้านนะว่าจะเปิดใจครับเนาะตัวนี้ก็
โอ้ยากยากยาก มันมันจะกล้าขายบ่เท่าไหร่
ครับครับว่าจะกล้าขายบ่ครับเนาะก็ท่านไปดูอีกสองสามตัวครับ
เออ ปะ อ่ามีตัวเปิดอีกตัวนั้นราคาโอ้ราคาเป็นตาซื้อครับครับนี่ออกคลิปนี้ไปสงสัยจะมารอดอ่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับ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 
กล่าวว่าพ่ออีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวที่เด็ดของมือนี้นะครับ
ครับ
คือว่าที่เด็ดเพราะว่าอย่างลูกของฉลามชน กับแม่นั่น
ครับแม่ธิดาลูกของแม่เก่งแม่ง่ายคือเป็นแม่เก่ง
เออกับแม่แรกนะครับแม่ธิดาแม่เมื่อกี้แม่ธิดา
เป็นลูกของเก่ง
เป็นลูกของแม่เก่งนะตัวนี้เป็นลูกของแม่นั่นนะครับเป็นลูกตัวแรก
ครับ ครับก็เป็นร้านตัวนี้เป็นร้านแม่เก่ง
เออหลานแม่เก่งเป็นลูกของแม่ธิดาแม่นั่นนะครับแม่แม่เมื่อกี้เนี่ยแหละครับแม่ที่เขาเบิ้งเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ เป็นร้านซูโม่ตัวนี้ครับ
หลานชูโบพอคือฉลามชน
ครับพอซื้อสลับต้นเป็น
ฉลามชนเป็นลูกของสตางค์
เป็นลูกของสตัง
ครับ
อ่าทวดคือเงินดูไทย
เงินดูไทยนะครับ
ครับทวดขึ้นชูไทย ครับ
หลานเป็นสายเงินดูไทยเหรอครับสายแม่
ครับสายเงินดูไทยกับสายอุดรนะครับ
สายพ่อเป็นสายชูโบครับ
ครับครับครับ ครับ
นี่คือคือถ้าพูดถึงสายเลือดกับอาจจะเป็นโคตรควายตัวนึงนะในสายเลือดนะครับในในสายเลือดนะ
ครับครับผมก็
คือ ไล่ได้ทั้งระบบแล้วก็เอกลักษณ์มุ้งครับคุณมันแข้งขาคุณ
ครับ
เชื่องพ่อหมดควาย ถ้าควายบ่เชื่องเนี่ยจะจะบรรลุขาวเลยไว้ได้คุมพวกกันนากันที่แรกเนี่ย
ครับครับ
นะครับเบิ้งกระบาล
ครับ
กระบาลเขาครับ
ครับ
กระบาลของทรงคือพอแล้วยังไม่ได้ออกแง่มันพอ
ครับต้องคือพอ ครับ
แต่ความสูงนี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้
อ่าปีเครื่องครับปีเครื่อง
นี่ครับ หนึ่งปีแปดเดือนความสูงนี่ก็ร้อยสี่สิบแล้วมั้งนี่
ครับครับ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบ แต่ผมว่าได้แต่สายเลือดพันธุกรรมนี่บ่ต้องห่วงตัวนี้ครับผมเห็นเจ้าสตังนะเจ้าสตัง
นี่ครับ ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับนิดหน่อย
อ่าเห็นปูเขากับเงินอุทัยกับบ่ใครโตสูงไงแต่ว่าให้สั้นลูกสั้นหลานนี่สุดยอดครับจังใดกับมาทั้งสายสายแม่กับมาสายพอกับมาปูยากับแมนแมนหมดครับ
มาเนี่ยไล่ครับปูเขายังเขาทวดตัวนี้
ครับฮอดทวดได้หมดครับป้ายตัวนี้ครับ
เปิดไว้จากบาท
ก็ตัวนี้เปิดไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนห้า
ครับ
อืม
ราคาสำหรับใครที่ต้องการหาพ่อพันธุ์โอ้ย
ครับ ครับครับครับก็ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
รับ สงสัยชื่อหมานแล้วรับแขกแล้ว
ครับครับ
ราคาพอฟังเด้คันว่าซั่น
โอ้ราคาพ่อพันธุ์ครับสำหรับใครที่ต้องการพ่อพันธุ์ที่สายเลือดชัดเจนแล้วก็
ครับ
บ่แพงหลาย
ครับครับ
พี่น้องเขาสามารถเอาไปต่อยอดจะเลยตัวนี้ครับ
อ่าถ้าว่าความสวยงามครับตัวนี้ก็มาเบิ่งเองครับว่าบ่ได้ว่าอ่าชมของจบเจ้าของจนเกินครับเพราะว่าเรื่อง
อืมแมนแมน เรื่องดีครับ
ครับของพันธุกรรมครับนะสายพันธุกรรม
ใครก็ ใส่ได้ครับใครใส่ได้ใคร กับมาถือว่าตรงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กับบ่เสียครับตัวนี้บ่ถือว่าเบี้ยวบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับ หางกะ
คนหางใหญ่
คนหางไงเขาหางดีนะครับปลายหางอาจจะมี
นี่นิดหน่อย
มีนิดหน่อยว่าไปอย่างนะครับไม่ได้หางโคตรหางง้อครับ
ครับ
อืม เบิ้งมาต้องมาต้องเบิ้งกันเหตุทั้งเบิดนะครับนะครับ คุณ หางดีเขาหางดีนะครับหางปิดดัก
ครับ
หางแง่ดีขนาดครับตัวนี้โอ้คนหางครับ
ครับเราเพชรอุดรครับเราอุทัยใส่กันครับ
อ่า เรื่องเนื้อเอาเนื้อหนังมาใส่โค้งเนาะดูดิ
ครับเนื้อหนังมาใส่ก้งตอนตัวนี้ผมก็ตามสายพ่อเขาสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
เออ
แม่เขาสูงร้อยห้าสิบสองบวกกันเอาตอนนี้เพราะว่ามันตอนพื้นที่วัดตอนน้องเขาวัดได้ร้อยห้าสิบห้าอยู่
ครับ อ่า
นะแต่ว่าผมวัดกับร่องเก่งเมื่อกี้ได้ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสาม
แต่ประมาณนี้แหละครับบวกลบตรงนี้นะเออบวกลบได้ตรงนี้ไม่ยากแต่บางคนแล้วแต่
ครับ ครับบวกลบบวกลบ ครับครับครับ
แล้วแต่การยืน
ตอนตัวตัวนี้ตามที่ผมดูควายมานะอาจจะว่าเว่ากันตรงอาจจะบ่ใหญ่ทอพอร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่าผมว่าบ่ต่ำกว่าร้อยหกสิบห้า
ประประกันวะ
แน่นอนควายตัว ประกัน คันว่าถึงเอามาขึ้นผมขึ้นเงินไหนเลย
<laughs> อ่า นี่อันนี้คือคนแท้ครับนี่เป็นหลักฐานเลยนะครับถ้ามาถึงร้อยหกสิบห้า
ครับขึ้นเงินไหนเลย ครับ อ่ามาขึ้นเลยเอามาขึ้น
เอามาคืนคืนเงินพร้อม
เอามาขึ้นเลยครับซื้อเท่าไรขึ้นเท่านั้นครับ
โอ้เนาะ
ครับ
ถือว่าซื้อไปว่าขาดทุนครับแต่ผมว่าเอาคืนรับคืนตัวนี้มาตั้งร้อยหกสิบกว่าอยู่แล้ว
ครับ ผมย่านถ้าเอาไปแล้วสิขึ้นไหนผมบอท่านละท่านร่อง
<laughs> ว่ากล้าขึ้นหรอก ผมมีไปคืน
เอาเอาไปแล้วเขาจะขึ้นบอท่านละเอามาเลย
เรียกหายไปเลยเนี่ย
เออเรียกไงเลยเดี๋ยวขึ้นไหนครับตัวนี้ครับเพราะว่าประกันสายครับทั้งของแม่เก่งครับเพราะว่าพันธุกรรมเขาเป็นเลขหกหลักหมดครับที่ขายเพราะว่า
ขวัญดีครับขวัญดีลึงดี
ครับ ครับ
นมสีเต้าครบ
ครับ
ขาใหญ่ค่ะเริ่ม
ขาใหญ่
มันเริ่มเริ่มใหญ่เริ่มมาแล้วครับ
ขวัญนี่ขวัญนี่ผมเบิ้งแล้วครับพานขวัญดีครับขวัญดี วิบมีบมีเป็นตัวเป็นกาลกินีครับ
ครับครับ เบิ้งแข้งเบิ้งขาหน้าตาเขาดีครับ
เบิ้ง ก็รอดูนี่รอรอ
รอเง่าความ
อืมยาวหนารอ
ได้ความเง่า ผมว่าขันสองปีเครื่องมาเบิ้งไหมเดี๋ยวอีกแค่สี่เดือนห้าเดือนท่านร่องขันยังอยู่นะ
เออ
มาเบิ้งไหมไฟตัวนี้
ไม่ยังอยู่กับผมก็สิลากควายผมว่าแลกกันผสมนี่แหละที่ไปอย่างเนาะ ไอ้เสื้อไอ้เสื้อนั่นเลยเด้อพี่
ครับครับได้ได้ได้ควายตัวนี้ผมบอกได้เลยในเรื่องพันธุกรรมครับเพราะว่ามันมันมันจบแล้วครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไฟมาหลายแล้ว
อืม มัน อืม
ไฟมาถึงแล้ว
เป็นเป็นควายสามซีซั่นแล้วมันก็เลือดนิ่งแล้ว
ครับสามซีซั่นแล้วครับเลือดนิ่งแล้วครับ
เอิญว่าควายสามซีซั่นทุกนี่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นวัวประมาณกับ เอฟ ห้า เอฟ ซี เอฟ ห้า แล้วตัวนี้
ครับครับสามซีซั่นแล้วครับควายตัวนี้
ครับ
ตอนช่วงนาเขานะครับอาจจะบ่เป็นช่วงเขาใหญ่แต่ผมบอกว่าเรื่องความสวยงามความรอนี่ครับก็เป็นนัดเดทแต่ไว้บอกยังไง
โอ้รอรอ
นะรอคือล่องเก่งเหรอครับเนาะ
โอ้ยพี่ก็บอกถือใจแท้มือเนี่ย
เออรอคือล่องเก่งเอาเบื้องรถครับสูงเงาเข้าดีครับครับครับ
คือ
อ่า
คือแต่แต่โบราณเขาไก่ควายงามคือควายเขาของสิ้นแหละครับ
ครับนี่แหละเขาตกขั้นช้อนครับเนี่ย
เป็นเป็นควายเขาตัวขั้นซ่อน
เนี่ยเขาหมอท่องเนี่ยสีขนไม้เนี่ยครับขนสีไหมเนี่ย
อืม เอออ่า เปรียบเทียบตัวขั้นซ่อนนี่แหละครับตัวขั้นซ่อนคือค้นเขาใหญ่ปลายเลี้ยวงามแล้วก็
ครับ ครับครับ
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมันก็ต้องเป็นอุ้มบาทครับ
ครับผมเห็นเจ้าสตังปูเขากับบ่ปันไดนะ
อืม ครับ
เจ้าสตังปูเขานะกับปูทวดกับเงินอุทัยกับบ่ปันไดนะครับในในเรื่องของเขาตาสั้นไทยลูกสุดยอดครับเงินอุทัยสตังให้ลูกสุดยอด
นี่ก็ อืม ปฏิเสธไม่ได้หรอกในที่นี่เนาะมันอยู่ไทยกับสตังค์ดิ
ครับ ครับในที่นี่บ่ว่าเจ้าสตังบ่ว่าเงินอุทัยต้องต้องยอมรับครับเรื่องพันธุกรรมแต่ว่าตัวนี้เป็นสั้นเหลนเหลนของเงินอุทัยแต่เป็นหลานของเจ้าสตังเป็นลูกของฉลามชน
อืม
นะครับ ตัวนี้ครับ
เอาเอาเอาอีกเสียนี่เอาหมดเลยอีกไปดิไปดิ
อ่า เอาบางได้อีกบาทอีกบาทนี้ก็ไล่ทั้งแม่ไล่ทั้งแม่เป็นลูกแม่ธิดา เป็นของลูกสาวของแม่เก่งเป็นหลานของแม่เก่ง บาดนี้แม่เก่งเป็นลูกของอ่าควายที่ได้แชมป์อยู่เมืองอุทัยนะครับของของเส้นหนิงนาทีต่อมาอีกทีนึงครับผมจำบ่ผิดแม่เขาซื้อแม่นุ่ยหรือนี่แหละครับ
อืม เพราะว่าเช่นอีกไปซื้อควายแชมป์มาตอนนั้นนะ
ครับ ครับซื้อก้อยแชมป์มากครับ
มาแล้วแต่เมเก่งเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเมเก่งก็ขายไปแล้วล่ะตอนนี้
ครับเพราะว่าไอ้เสี้ยนอันหนิงตัวนั้นแม่แม่เข้าย่าเข้าเพิ่นนั่นเสีย ก็เลยได้แม่เก่งเหลือไว้แม่เดียว
อืม
นะครับ ตัวนั้นครับเสี้ยนหนิงนะครับนะตัวนี้ก็คือตกทอดมา ทันไล่อีกก็คอกง่ายก็คือของท่านอเดกนะครับ ผม
อืม
ไล่สุดไปคุณ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ไง
ครับครับ ในวงการควายงามเพิ่นครับ เนาะอ่าผมมีอีกสองโตครับเดี๋ยวให้ดูครับเนาะ
ปะไปเบิ่งอีกพี่เดี๋ยวดิมี
อ่ะ ครับผม